Always with you
抬头眺望这片
เฮ้ย
天
น่ารักมาก เปิดมาคือสองน่ารักมาก โอ้โห เยี่ยเทา
你的
เสื้อส่งหน้าหน้าส่งผม
像海洋轻浮
ผมส่งทุกอย่าง โอ้โห น้องเชิญแบบลุคแอบเซ็กซี่หน่อย
我会直到云散去，而依稀
จิ๋วจิ๋ว พูดถึงชุดน้องๆน่ารักนะ
来你的
เฮ้ยทุกคนแบบความหมายแบบมันดีอะความหมายดีมากเลยอะ
I'll always be here.
โอ้โหภาษาอังกฤษ
You won't be lonely.
เฮียดอน <laughs> เอ็นดู
有你
นึกถึงแบบเวลาถ้ามีคอนอะคอนเสิร์ตอะ แล้วแฟนๆก็จะทำอย่างเงี้ยโบกแท่งไฟ
击退我。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบเจอกับบุมบิมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียน reaction กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ เพลงที่บุมบิมจะมา reaction ก็คือเพลง Always with You ของน้องๆวง NexT1DE ค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็เป็น Special Video นะคะที่น้องๆปล่อยออกมาค่ะ แล้วก็เป็นเพลงนะคะที่ปล่อยออกมาต่อจาก Take It Easy เลย แล้วก็เพลงนั้นเราก็ได้ Reaction ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถตามไปดูกันได้นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมา React เพลง Always with You นะคะ อยู่กับคุณเสมอ อยากรู้นะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็น่าจะเป็นเพลงที่แบบดูละมุนอ่ะ เพราะว่า Always with You อ่ะทุกคนน่าจะมาแบบหวานๆหรือเปล่ามาแบบเพราะๆแบบ smooth smooth หรือเปล่าก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะคะฝากเพื่อนๆนะคะ กด subscribe ช่องของบุมบิมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบิมด้วยนะคะ เราจะได้มาพบเจอกันแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะทุกคน กดแล้วหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วนะคะ ไปดูเพลงนี้พร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย เปิดมาด้วยหมอน รูปดวงดาว โอ้โห ทุกคน แค่ดนตรีขึ้นมาก็แบบว่า Always with you
抬头眺望这片
เฮ้ย
天际，你浮现当迷雾
น้องดอน
渐渐褪去，
เฮียดอน
从此远方有了意义。
เฮียดอนร้องเพลงจีน โอ้ยเก่งมากลูก
看见我的不安之谜，完成我小心翼翼的期许，沿
ว้ายไทโอ อุ้ยทุกคนเลิศนะ
微光指引轨迹。
น่ารักมาก เปิดมาคือสอง น่ารักมาก โอ้โห เยี่ยเทา
你的呼吸
ชุดเลิศมากผมเลิศมาก
如此接近，
เสื้อสมหน้าหน้าสมผม
像海洋轻浮舟
ผมส่งทุกอย่าง โอ้โห
也潮汐。黄昏或黎明，
โอ้ damage แรงมากเลยอะ โอ้ยน้องชน
别担心，
น้องเชิญแบบลุคแอบเซ็กซี่นะ
我会一直陪伴着你。直到云散去，直到天放晴，
น่า
直到下的雨汇成广阔海域，
โอ้โห
到世界尽头
โฉม น้องชอบผมสีนี้ของโฉมมาก
也不再孤寂，像海鸥牵挂着岛屿，
เป็นเพลงช้าๆเพราะๆนะทุกคน
就不惧怕飞行。
โอ้ยเอ็นดู ก็คือมาวาดหมอนกัน พรีเซนเตอร์โลตัสนะคะทุกคน เราจะต้องไปช้อปปิ้งโลตัสกัน
抬头眺望这片天际，你存在当黑夜
นึกถึงแบบเวลาถ้า มีคอนอะคอนเสิร์ตอะ
悄然来袭，
แล้วแฟนๆก็จะทำอย่างเงี้ยโบกแท่งไฟ
击退我所有怯懦情绪。时而清晰，时而依稀，听海风传来你的消息。闭上了眼睛，就可以感受你心跳在
เจ้าจิ๋ว พูดถึงชุดน้องๆน่ารักนะ เฮ้ยทุกคนแบบความหมายแบบมันดีอะ ความหมายดีมากเลยอะ
附近。直到云散去，
โอ้โห เย่เทา damage แบบแรงมากแม่
直到天放晴，直到下的雨汇成广阔海域，到世界尽头也不再孤寂，像海鸥牵挂着岛屿，无论何时何地。
หล่อสะอาด ลุคเนี้ยเนาะทุกคนอะหล่อสะอาด
用一颗倔强
smooth
而
ละมุน
柔软的心，爱会创造奇迹。
ขอปิดน้องดอนกับ thio อีกสักรอบได้ไหม
去征服雪跟未知海域。
น่ารักมาก น่ารักกันมาก
I'll always be here.
โอ้โหภาษาอังกฤษเลิศ
I'll always be here.
แบบชอบน้อง ร้องภาษาอังกฤษ
Clouds begin to clear.
มันเข้าปากอะ น้อง ร้องอยู่แล้วอะ
Falling rain from skies gather into sea cries. The edge of the world, you won't be lonely.
เฮียดอน
I'm holding your hand 在你 always。直到风吹
โอ้ยชอบมีท่อนภาษาอังกฤษด้วย
起，直到手握紧，在你的眼
ทำไมเฮียดอนตะเล็กจังเลยลูก
底，我更看清自己，星河多辽阔，并且
<laughs>
去旅行，
เอ็นดู
有你现在也是
สดใสน่ารักมาก
幸运。
ได้ละได้ความน่ารักความสวยมาก
让我们更靠
อุ้ย thio เก่งมากลูก
近。
My God โอ้ย Always with you จบแล้ว อันนี้คืออะไรสปอนเซอร์เหรอ One Heart New Adventure ชื่ออัลบั้มนะทุกคน ไปเปย์กันได้ น่าจะมีขายแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ทุกคนจบแล้วปรบมือก่อน ทุกคน โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เนื้อเพลงดีมาก แต่ว่าจะยังไม่พูดถึง ขอพูดถึงสิ่งที่แบบว่า เฮ้ย เปิดขึ้นมาก็คือแบบกรี๊ดเลย เฮียดอน เฮียน้องดอน คือร้องเพลงจีนแล้วแบบว่าไม่ได้เตรียมใจ <laughs> แบบว่าเป็นเพลงจีนที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นเพลงช้า เป็นเพลงเพราะอะทุกคน แล้วโซโล่ขึ้นมาก็คือน้องดอนเลย รู้สึกแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มาก คือเข้าใจแหละว่าที่เหนือต้องร้องก่อน แต่ว่าพอเปิดมาเป็นเพลงแนวนี้ แล้วน้องก็ร้องภาษาจีนขึ้นมาเลย แล้วก็แบบเป็นเพลงช้า เป็นเพลงเพราะ รู้สึกแบบ เฮ้ย อย่างเงี้ยแบบ โอ้โห คือตอนแรกอะที่เปิดมาใช่ปะ กำลังจะแบบว่าหวีดว่าน้องน่ารัก น้องผมทรงนี้แบบไอ้ตาอะไรน่ารักอะไรเงี้ย กำลังจะหวีดความหล่อความน่ารักของน้อง แต่พอแบบ ยังไม่ทันจะพูดอะ แล้วน้องร้องขึ้นมาก่อนอะ แบบกรี๊ดเสียงแทน กรี๊ดเสียงแทนเลยแบบเฮ้ยเสียงน้องดอนว่ะอย่างเงี้ย แบบเสียงน้องดอนแบบร้องเพลงจีนแบบ อีเจ้เซอร์ไพรส์เจ้เซอร์ไพรส์แบบมันดีอ่ะ มันดีแบบเซอร์ไพรส์ว่ามันดีมากเลยแบบเห็นแล้วแบบ ฟังแล้วประทับใจอ่ะแบบอุ้ยท่อนแรกเฮียดอนดี เปิดมาดีเลย ต่อด้วยน้อง thio ร้องเพลงจีน โอ้โหแบบ คนนี้คือเขาเก่งอยู่แล้วไง คนนี้เขาเก่งแบบว่า เขาร้องไทย เขาร้องอิง เขาร้องอะไร เขาเก่งมากๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบโห น้อง thio เก่งว่ะ เก่งเก่งเก่ง เจอคนที่3ปุ๊บ หูเย่เทา หูเย่เทาคือ damage แรงมาก แบบทั้งชุด ทั้งหน้า ทั้งผม แววตาที่แบบมองแบบมันจะมีฉากหนึ่งอะทุกคนที่แบบน้องแบบอย่างเงี้ย แล้วก็มองแบบ โอ้โหแบบ ทำไม่เป็นด้วยทำไม่เหมือนน้องด้วยคือ damage แรงมากแบบ โอ้ยเทาเทาเทาลูกแบบ damage แรงมาก ต่อไปเป็นน้อง Shen น้อง Shen ก็คือใส่ที่แบบ ผ้าคาดตรงเนี้ย แล้วก็แบบเสื้อขวานลงไปนิดนึงโอ้โหเซ็กซี่เลยจ้า เซ็กซี่เลย ถึงแม้ว่าไม่ได้เห็นอะไรมากแต่แบบ มันเป็นชุดที่ดูเซ็กซี่ ต่อมาเป็นโอมาที่แบบหันข้าง ตอนแรกแบบ หันข้าง แบบโอ้โหแล้วแบบผมชี้ๆนิดนึงแบบออกน่ารักน่ารักแล้วก็หล่อๆพอเปิดมาเต็มหน้าโอ้โหหล่อแบบโอ้โห โอมาลูก หล่อหล่อแล้วโอมาตอนที่เขาไปรับรางวัล อะไรกันสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละที่น้องๆวง NexT1DE ไปรับรางวัลอะ ที่เขาแต่งใส่สูทกันนะโอมาคือโตมากโอมาโตแบบอ๋อ ไม่คิดเลยว่าน้องจะโตขนาดนั้น ตอนใส่สูทไปงานนั้นคือแบบ โตมากแม่เนี่ย แบบโห ก็เลยรู้สึกว่าเห็นน้องโอมาใน MV นี้ก็คือแบบโอ้โหหล่อจังเลยลูกนี่แต่ว่าลุคนี้ยังแบบโตน้อยกว่าตอนนั้นคือตอนนั้นคือแบบโตมาก สูทสูทเนี่ยคือโตมากจริง อ่ะโอมาปุ๊บฉงผมส้ม ชอบสีผมน้องมากชอบมาตั้งแต่ MV ที่แล้วแล้วคือแบบมันเป็นเซตเดียวกันเนาะแบบอัลบั้มเดียวกันเนี่ย รู้สึกว่าน้องเวลาทำผมสีแล้วแบบน้องดูสดใส ดูสดใสดูแบบมีความ charisma เพิ่มมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าชอบ ก็เจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋วคือน่ารักแล้วชุดอะทุกคนชุดที่แบบว่าเขาเรียกว่ามันจะมีระบายตรงแขนเสื้ออย่างเงี้ย ชุดน่ารักมากแบบโอ๊ยเห็นแล้วแบบว่า น่ารักจะมูจะมีอ่ะแบบมันดูมีความแบบ คุณชายอ่ะคุณชายแบบ เคยเห็นไหมแบบชุดผู้ดีอังกฤษที่เขาชอบมีระบายตรงเนี้ยแต่เป็นสำหรับผู้ชายอ่ะรู้สึกแบบโอ้ชอบชุดน้องมากน้องใส่ออกมาน่ารักมากแล้วคือแบบพอมาโดยรวม มาโดยรวมแล้วแบบว่าเล่นกันวาดหมอนกันแบบเอาหมอนมาตีกันแบบว่าขนนกกระจายเลย ละมุนไปหมดละมุนไปหมด เฮ้ยรู้สึกแบบชอบมันเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วแบบอย่างที่บอกถือแท่งไฟแล้วก็โยกไปมาเนี่ยในคอนเสิร์ตคือแบบ ฟินเลยอย่างเงี้ยแบบ แบบเพลงที่แบบฟังเพราะอะเพราะแล้วก็แบบ เราชอบท่อนที่เป็นภาษาอังกฤษ ชอบที่แบบว่าน้อง thio กับน้องดอนมาลองท่อนภาษาอังกฤษทีหลังซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นท่อนที่สามารถเอาไปลองตามได้ อย่างที่เราบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วอะที่เราบอกว่าเฮ้ยอยากให้แบบ มีเนื้อเพลงภาษาอังกฤษให้เยอะๆกว่านี้ เพราะว่าแฟนคลับจะได้แบบไปร้องตามได้ มีแฟนอินเตอร์อะไรเยอะไง ก็แบบก็ต้องแบบให้แฟนคลับร้องได้บ้างเงี้ยแล้วแบบพอเพลงนี้ก็รู้สึกว่ามีท่อนภาษาอังกฤษที่แบบอาจจะเอาไปร้องได้ อาจจะเอาไปเล่น challenge อะไรได้บ้าง คนที่เอาไปเล่นจะได้แบบเล่นง่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบดี รู้สึกแบบชอบ รู้สึกแบบเพลงละมุนอีกเพลงหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะปล่อยเพลงอื่นออกมาไหม แต่แบบก็ถ้ามีปล่อยเดี๋ยวมา reaction อีกทุกคน แล้วก็สำหรับเพลงเนี่ยที่เราบอกตั้งแต่แรกเลยว่าเนื้อเพลงดีมาก คือเป็นเนื้อเพลงที่ Always with you นั่นแหละ ผมจะอยู่กับคุณ หรือคุณก็จะอยู่กับผมประมาณนั้น มันจะ feel นี้ แล้วเนื้อเพลงอ่ะ คือเปิดมาก็คือแบบว่า ผมอ่ะมองบนฟ้าก็เห็นหน้าคุณ feel นี้เลย คือเราจะแปลแบบว่าไม่ได้ตรงตัวขนาดนั้นนะ เอาเท่าที่ได้ เท่าที่จำได้ ที่รวบรวมได้นะ ก็คือแบบว่ามองบนฟ้าก็จะเห็นหน้าคุณ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณอ่ะมาทำให้ผมแบบไม่กลัวในสิ่งที่พวกผมจะทำเนี่ย ผมอยู่เคียงข้างคุณ คุณอยู่เคียงข้างผม เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป แบบผมจะไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีท่อนหนึ่งที่เหมือนกับว่า ผมกับคุณอาจจะอยู่ด้วยกันจนตึ้งตึ้งตึ้งจนตึ้งตึ้งตึ้ง คือเราจำไม่ได้ว่าจนกว่าอะไร แต่แบบมันเหมือนกับว่าที่คนไทยชอบพูดกันอะฉันจะอยู่กับคุณจนกว่าจะไม่มีท้องฟ้านะ ฉันจะอยู่กับคุณจนกว่าเมฆจะหายไป จนกว่าพระอาทิตย์จะไม่มีอยู่แล้วนะอะไรเงี้ย คือแต่เขาเปรียบแบบอย่างอื่นนะทุกคน แต่ว่าความหมายมันประมาณนี้อ่ะ ก็คือไม่มีวันหรอกที่ผมอาจจะไม่อยู่เคียงข้างคุณ คือประมาณนั้น แล้วก็มีท่อนหนึ่งที่ชอบมาก อันนี้คือมากๆเลย เพราะว่ามันมีความเป็นน้องคลื่น คือคุณอะเหมือนชายฝั่งที่คอยโอบกอดคลื่นทั้งวันทั้งคืน เฮ้ย ชอบคำนี้มาก เพราะว่าเหมือนน้องก็เป็นน้องคลื่นใช่ปะ แล้วเราก็เหมือนชายฝั่งที่คอยโอบกอดคลื่น ไม่ว่าแบบคลื่นจะพัดมาเมื่อไหร่เราก็จะโอบกอดไว้ ก็คือเราเป็นชายฝั่งที่โอบกอดคลื่นไว้ คือแบบเฮ้ยชอบประโยคนี้มาก คือชอบคนแต่งประโยคนี้มาก รู้สึกว่าฟังแล้วนี่คือเพลงของน้องคลื่นอะ มันไม่ได้แบบไปซ้ำหรือไปเหมือนกับใคร คือนี่เป็นเพลงของน้องคลื่นโดยที่แบบว่า เฮ้ยฉันเป็นชายฝั่งว่ะ สุดท้ายแล้วคือฉันเป็นชายฝั่ง แฟนคลับคือชายฝั่งที่โอบกอดคลื่นที่พัดเข้ามา โอบอุ้มเอาไว้ โอ้ชอบ เป็นแบบ เป็นประโยคที่เรารู้สึกว่า ชอบที่สุดเลย ปรบมือ โดยรวมนะคะสำหรับ MV นี้นะ คือแบบมีความละมุน มีความหวาน เนื้อเพลงเพราะ ก็สามารถไปเปิดฟังแบบวนๆกันได้นะทุกคนแบบฟังแบบนั่งทำงานก็เปิดฟังไปโยกตามน้องๆกันได้ แล้วก็ที่สำคัญคือปั่นวิวนะทุกคน ใครที่ชอบเพลงนี้ไปปั่นวิวให้กับน้องๆ ก็คือเปิดไปแล้วก็นั่งฟังวนไป นะ ใครที่ยังไม่ได้ฟัง เดี๋ยวบุมบิมจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิป จิ้มลิงก์แล้วก็ตามไปฟังกันได้ หรือใครที่ฟังแล้วบุมบิมก็จะแปะลิงก์เอาไว้เช่นเดิม แล้วก็ตามไปฟัง ตามไปปั่นวิวกันด้วยนะจ๊ะ ก็อยากให้น้องคลื่นแบบมีวิวเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนเนาะ ก็ช่วยกัน support นะ ช่วยกัน support เยอะๆนะคะ ทุกคนแบบว่าทำเท่าที่ทำได้ อย่างเช่นแบบว่าถ้าน้องคลื่นไปที่ไหน มีอีเวนต์ไหน แล้วเราไปได้ ก็ไป ถ้าไปไม่ได้ก็ส่งกำลังใจไป หรือถ้าอย่างเราอะอยู่พะเยาอย่างเงี้ย อยู่เหนือก็คือแบบไปลำบาก เราก็จะมาสนับสนุนน้องๆ เท่าที่เราทำได้ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าน้องๆปล่อยอะไรออกมา เราก็จะพยายาม react ให้น้อง ให้แบบมีคนเห็นน้องมากยิ่งขึ้น หรือว่าอาจจะช่วยผลักดันน้องแบบปั่นวิวให้น้อง หรือทำเท่าที่เราจะทำได้นะทุกคน แบบใครทำได้เท่าไหนก็แบบ support น้องเท่าที่ตัวเองทำได้นะ ก็ support น้องๆไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะ กับน้องๆวง NexT1DE เนาะ ก็อยู่ด้วยกันยาวๆ 3 ปีนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะบุมบิมนะคะจะขอพอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าน้องๆวง NexT1DE ปล่อยเพลงอะไรออกมาอีก หรือว่ามีคอนเทนต์อะไรอีกนะคะบุมบิมก็จะมา react เรื่อยๆนะคะ อาจจะแบบเป็นคลิปที่น้องๆปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ คือแบบทุกคนแอบไปส่องมาแล้ว คือมีหลายคลิปมากที่อยากทำ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะในคลิปต่อไปไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงเมื่อไหร่ แต่ว่าอาจจะมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ใครที่ติดตามน้องๆวง NexT1DE แล้วก็ชอบการ react ของเรานะคะ ก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ก็จะได้มาเมาส์กันแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ใครอยากแนะนำคอนเทนต์ไหนให้กับเราก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะวิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะไปฟังเพลงของน้องๆวนค่ะ จะไปปั่นวิวให้กับน้องๆนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย